A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
สวัสดีค่ะ อยู่กับนกและ Meet and Eat นะคะ วันนี้นกจะพามาทานเค้กนมสดฝอยทองลาวามะพร้าวในตำนาน ที่ถือได้ว่าเป็นเจ้าเก่า เจ้าแรก ที่ร้านนี้เลยค่ะ น้อยเบเกอรี่ ร้านน้อยเบเกอรี่หนึ่งเปิดขายมาได้กว่า สี่สิบ ปี โดยคุณแม่น้อยที่ชื่นชอบการทำขนม จึงได้ไปลงคอร์สทำขนมสั้นๆ จากนั้นจึงได้คิดค้นสูตรขนมขึ้นมา โดยประยุกต์ส่วนผสมต่างๆ ให้เกิดเมนูใหม่ที่เข้ากับยุคสมัย แต่ต้องลงตัวทั้งหน้าตาและรสชาติ ปัจจุบันมีลูกชายอย่างคุณภูดิตเข้ามาช่วยดูแลกิจการ และร้านมีสาขามากกว่า ยี่สิบสอง สาขา ทั้งแบบหน้าร้านทั่วไปและแบบขึ้นห้างชั้นนำ สำหรับความอร่อยที่ร้านน้อยเบเกอรี่แน่นอนว่าต้องไม่พลาดที่จะทานเค้กนมสดฝอยทองลาวามะพร้าว ขนมปังเค้กเนื้อชิฟฟ่อน กับลาวารสดั้งเดิม สูตรต้นตำรับหวานแบบพอดี ทานคู่กับฝอยทองสูตรหวานน้อย เนื้อเค้กเบา นุ่มฟูละเอียด พร้อมสอดไส้ครีมนมสดแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หอมหวาน นุ่มละมุนลิ้นเลยค่ะขนมต้มสูตรโบราณ จุดเด่นอยู่ที่ไส้ที่แน่น หอมกลิ่นอบควันเทียน หวานแบบพอดี ตัวแป้งบางนุ่ม และคลุกด้วยมะพร้าวอ่อนที่นำไปนึ่งก่อน ทำให้ไม่เสียง่าย ซึ่งขนมต้มนี้จะทำแบบวันต่อวัน ทำให้ในแต่ละวันมีจำนวนจำกัดแยมโรฝอยทอง แยมโรไส้ครีม ท็อปปิ้งด้วยฝอยทอง รสชาติหวานนุ่มกำลังดีค่ะ ขนมปังกระเทียม รสชาติเข้มข้น หอมกรอบอร่อย นอกจากนี้ทางร้านยังมีขนมอื่นๆให้เลือกทานและเลือกซื้อกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นขนมเปี๊ยะ ทาร์ตมะม่วงหิมพานต์ คุกกี้ และเค้กวันเกิดหน้าต่างๆ ซึ่งสามารถไปเลือกซื้อด้วยตัวเอง หรือสั่ง เดลิเวอรี่ ก็ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ นึกถึงเค้กนมสดฝอยทองลาวามะพร้าวในตำนานเจ้าเก่าเจ้าแรก ต้องร้านนี้ น้อยเบเกอรี่ รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm